จะเว้าหนีไปจากกันนะครับ ต่อไปนี้บ่มีการเสียเวลา ขอเรียนเชิญท่านประธานอุทัย ให้ความรู้พี่น้องก่อนเนาะ แล้วก็
เดี๋ยว
บ่ มันหลาย
ครับ ก็กราบเรียนท่านอาจารย์วิรชัยเนาะครับ ผู้นำทางฝ่ายราศีสไลด์เครือมหายโสนะครับ
นี่เราอยู่นี่
ท่าน ผอ. คำนอง หอไทยสงฆ์นะครับ ตำแหน่ง ผอ. นี่พวกผมตั้งให้ลาวซื่อดอก จริงๆ แล้วบ่ได้เป็น ผอ. ดอก แต่ ผอ. คือผู้อำนวยการกลุ่มเกษตรอินทรีย์วิถีศรีสะเกษสู่ทั่วโลกนะครับ ก็กราบขอบพระคุณที่พ่อแม่พี่น้องทางบ้านสงยางเนาะ ที่มาให้ความอบอุ่นแก่กลุ่มเกษตรอินทรีย์วิถีศรีสะเกษสู่ทั่วโลก สิ่งพวกผมเฮ็ดมาก็ตามที่ท่าน ผอ. ทำนองขึ้นมานั่นล่ะ ตั้งแต่ปี 54 เนาะครับ
ตัวนี้ 13 ไร่นี่มันเป็นของเขางาน
เฮ็ดลุ่มๆ ดอนๆ เฮ็ดให้แต่เขาโจมตีนั่นล่ะ บ่ว่าให้เขายอดจักเทื่อนะครับ แต่เฮาก็สู้นะครับ เพราะว่าผมกับทำนองนี่เกิดมาบ้านเดียวกัน ทุกข์มานำกัน เห็นพ่อแม่เฮาเฮ็ดนามานำกัน
มาสอบข้อมูลอีก
ผมแฮ่งนาท่ง เฮ็ดปีใดก็น้ำท่วมได้พ่อลุง บ่ได้เกี่ยวเลยก็จักเทื่อเนาะครับ เฮ็ด 50 ไร่ได้เกี่ยวอยู่ 3 ไร่ โอ้ย ก็หนีจากหมู่ไป หนีปากจากหมู่ไปหลายปีแฮงเนาะครับ ไปตัดอ้อย ไปถางป่าดงดิบ ไปสัมมาปิ จนว่าเขาตายจากกันละ ผมก็มาได้เมียอยู่บึงบูร มันก็เลยเป็นคนหลายหม่องนะครับ เกิดที่ห้วยทับทัน แต่มาเอาภรรยาอยู่บึงบูร นามสกุลประยุทธ์ ยางตุ้ม เพิ่นว่าอุทัย สีหวงศ์ ทำการเมืองมา 14 ปี เป็น สท. เป็นรองประธานสภา แล้วก็เป็นประธานสภา จนลงในพอไปเล่นการเมือง อย่าเล่นเด้อ มาเฮ็ดข้าวอินทรีย์คืออาจารย์วิรชัยนี่สิดีขึ้นนะครับ ปีเมื่อกี้นี่ ถามว่าคนหนึ่ง คนได้หลายที่สุด เฮ็ดนา 4 เดือนได้เท่าใด เพิ่นว่าได้ 300,000 กว่า โอ้ เฮ็ด 3 ปีก็ได้เงินล้านแล้วเนาะ ส่ำนี้ก็พอแล้วนะครับ ก็ใช้หนี้หมดแล้วเนาะครับ เพราะว่าอาจารย์วิรชัยลาวเว้าเบื้องต้นว่า ขายข้าวโลละ 10 บาท ฮู้ราคาล่วงหน้านะครับ คิดไปเลยไร่ละตัน ตัน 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 ตันนะครับ 10 ตันก็ได้
เฮ็ดมาแสน เนี่ยเรามีเพื่อเขาใหม่
ดังนั้นพี่น้องบ้านเฮาอย่าเสียโอกาสเด้อ พวกผมนี่ลำบากมาหลาย สองคนนี่ แล้วก็ถามว่า กลุ่มเกษตรอินทรีย์วิถีศรีสะเกษ มีเงินในกลุ่มจักบาท บ่มีพอบาทนะครับ เพราะว่าเฮาบ่เฮ็ดให้มีเงิน ถ้ากลุ่มใดมีเงินมันสิแตกนะครับ บางคนเป็นสมาชิกก็อยากขึ้นมาเป็นประธาน เพราะได้บริหารเงินนะครับ ดังนั้นกลุ่มเฮาจึงบ่มีเงินพอบาทนะครับ สิ้นสุดโครงการก็คือปิดนะครับ เงินบาทได้มานิดๆหน่อยๆ จากพี่น้องก็แบ่งให้คณะกรรมการนะครับ ค่าน้ำมันเพิ่นไปให้ความรู้จังซี่ละนะครับ ดังนั้นจึงอยู่นำกันได้นะครับ ถ้ามีเงินแล้วแตกทันทีกลุ่มเฮานะครับ มื้อนี้สิมาให้ความรู้โดยท่านทำนองให้ผมเป็นวิทยากรฝ่ายให้ความรู้เรื่องเกษตรอินทรีย์ 10 ประการ เขาว่าธรรมะที่จะให้ครั้งแรกก็คือ ธรรมะของผู้ครองเรือน ครองเรือนก็คือพวกที่เฮานี่ล่ะ มีการแต่งงาน มีลูกมีเต้าเนาะครับ สัจจะ ทมะ ขันติ จาคะ สัจจะ ทมะ ขันติ จาคะ สัจจะมาจากอิหยังอีพ่อ
เว้าซื่อสัตย์ครับ
คือมาให้ความซื่อสัตย์ต่อกัน ตรงไปตรงมา สัจจะคือความจริงนะครับ บ่มีไผล้มล้างได้นะครับ ดังนั้นเฮาจึงมาให้สัจจะต่อกัน ว่าสิเฮ็ดอินทรีย์ แล้วก็สิขายข้าวให้กลุ่ม เหมือนกับกลุ่มของท่านอาจารย์วีระชัยนะครับ ดังนั้นคือเฮาให้สัจจะ